สวัสดีค่ะ ก็เที่ยวเกาะสมุยกันต่อนะคะ อี พี นี้นะคะก็จะพามาที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองค่ะ แล้วก็มาเยือนเกาะวัวตาหลับนะคะ เพื่อที่จะไปพิชิต หน้าผาจันจรัสนั่นเองค่ะ หน้าผาจันจรัสนะคะ เป็นจุดชมวิวหลักล้านของเกาะวัวตาหลับนั่นเองนะคะ ซึ่งอยากจะบอกทุกคนว่า ระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เป็นระยะทางขึ้นเขาทั้งหมดนะคะ ไม่มีลงเขาไม่มีลาดเลยนะคะ มีแต่ขึ้นกับขึ้นกับขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็เหนื่อยมากทุกคน แต่ว่าเพื่อวิวหลักล้านเราก็ต้องเต็มที่ในการขึ้นไปนะคะ เมื่อขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะมีจุดชมวิวเป็นระยะระยะนะคะ ทุกระยะที่ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ และนี่ก็เป็นระยะที่ สองร้อย เมตรนะคะ ก็จะเห็นวิวแบบนี้นะคะ คือเห็นที่ทำการอุทยานแบบนี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินต่อนี่ไงคะ ทางขึ้นไปแบบนี้ทุกคน แล้วก็เป็นทางหินนะคะ แต่ว่าดีหน่อยตรงที่มันร่มรื่นนั่นเองนะคะ และเราก็มาถึงจุดชมวิวที่ ห้าร้อย เมตรเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน แล้วก็คนรอถ่ายรูปเยอะมากนะคะ และนี่ก็คือจุดชมวิวสูงสุดที่ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ผาจันจรัสนั่นเองค่ะ เราก็จะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าคุ้มกับค่าเหนื่อยมากๆ และแนะนำว่าถ้าใครจะมาเที่ยวเกาะสมุยให้ไปที่นี่เลยนะคะ ผาจันจรัส เขาวัวตาหลับ หมู่เกาะอ่างทองนั่นเองค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคน เห็นไหมคะว่าวิวสวยมาก แล้วนี่ค่ะ ก็เก็บภาพบรรยากาศของวิวที่จุดชมวิวตรงนี้ให้ทุกคนดูแบบจุกๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากทุกคน
นี่คือ วัวนะทุกคน นี่คือวัว วัวหลับตา ใช่วัวตาหลับนะ
แล้วก็ลมแรงมากนะคะ ทุกคนเวลาอยู่บนนี้ก็ต้องอยู่ด้วยความระมัดระวังนะคะ นอกจากว่าวิวข้างล่างจะสวยแล้วนะคะ หินปูนบนนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ บนเขานะคะ นี่ค่ะ ให้ดูแบบ สวยๆจุกๆวนไปวนมาแบบนี้เลยค่ะ ให้มันคุ้มกับที่ต้องเดินขึ้นเขามา ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ด้วยความเหนื่อยยากลำบากนะคะ และคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ